นะครับ
ว่างแล้วว่างแล้ว
กล่าว
42 คน
นมัสการนะครับหลวงพ่อทองคำจารุโพนะครับท่าน
มีเจ้าภาพ เรียนเชิญท่านได้ครับ ท่านจะมาทำบุญถวายประธานหลวงพ่อทา
เจ้าคณะอำเภอเมืองนครปฐมท่านเจ้าอาวาสวัดพะเนียงแตก
ซึ่งเป็นที่ระลึกในช่วงงานนมัสการ
กับผมนายปัญญวัฒน์ธนตระกูลพาณิชย์
ปิดทองหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกในวันนี้เป็นคืนวัน
นายกเทศมนตรีตำบลมาบแค
นะ
ในนามของประชาชนตำบลมาบแค
ที่ตำแป้งขนมจีนโบราณ
มีความยินดีและขอขอบคุณ
เรียกว่าเป็นการสืบสานวัฒนธรรมและประเพณี
นะครับที่ท่านจิรวัฒน์สะสมทรัพย์ครับ
ของวัดพะเนียงแตก
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน
ท่านแม่
เปิดโครงการสืบสานประเพณีการตำแป้งขนมจีนโบราณของชาวตำบลมาบแคประจำปี
ตับแป้ง
2567 ในครั้งนี้ ขอเรียนในเบื้องต้นนะครับถึงประวัติความเป็นมาของประเพณีการตำแป้งขนมจีนโบราณ
เพราะฉะนั้นก่อนจะเริ่มงานนมัสการปิดทองหลวงพ่อทาอย่างเป็นทางการ
ของตำบลมาบแค
เช้า
ในอดีตที่ผ่านมากว่า 100 ปีนะครับ
ก็จะมีประเพณีการตำแป้ง ขนมจีนโบราณซึ่งประเพณีนี้จะมีการแข่งขัน
ตำบลมาบแคนะครับเมื่อถึง ช่วงเทศกาลสำคัญทางพระพุทธศาสนา
กินขนมจีนนะครับลีลาเด็ดอร่อยกินเยอะกินมากกินจุกินไวกินเร็วนะเพราะฉะนั้นสมัครกันได้ที่หน้างาน
ประชาชนในแต่ละหมู่บ้าน จะจัดทำอาหารคาวหวาน มาทำบุญเพื่อถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
บริเวณเวทีตำแป้งขนมจีนโบราณ
อาหารประเภทหนึ่งที่ทุกครัวเรือนจะนำมาถวายคือขนมจีน
นะครับ ซึ่ง ก็คือที่คนที่ชนะเลิศนะก็จะได้รับเงินสดพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศ
ร่วมกับน้ำยาน้ำพริกแกงเขียวหวาน ต่อมาเมื่อมีงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก
จากท่าน จิรวัฒน์สะสมทรัพย์ท่าน
ชาวบ้านตำบลมาบแคและตำบลใกล้เคียงก็จะพร้อมใจกัน
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นครปฐมนะครับที่เดินทางกราบขอบคุณ
มาทำขนมจีนโดยไม่ได้
ด้วยท่านนายอำเภอเมืองนครปฐมด้วย
มีการนัดหมาย พร้อมทั้ง
ทราบว่าขณะนี้เดินทางมาถึง
นำวัตถุดิบในการทำขนมจีนน้ำยา
ที่บริเวณการทำแป้ง
อาทิเช่นข้าวสาร
ขนมจีนโบราณของ
มะพร้าวพริกแกง
แล้วซึ่งถือได้ว่าเป็นบุญประเพณีอันเก่าแก่เรียกว่าเกือบ 400 ปีแล้ว
ปลา มาให้กับทางวัด เพื่อเลี้ยงประชาชนที่มาร่วมงานประจำปีและขั้นตอนที่สำคัญขั้นตอนหนึ่ง
สำหรับการตำแป้งขนมจีนโบราณนี้ก็มีแต่การติดตามสู่ประเพณี
คือการตำแป้งขนมจีนโบราณ โดยประชาชนตำบลมาบแคและตำบลใกล้เคียง
ตำแป้งขนมจีนหรือถูกผู้ทองโบราณสถานี
จะมาช่วยกันตำแป้งขนมจีนประกอบเสียงเพลงที่สนุกสนาน
ประจำ ที่บ้านวัดราชการ
คลึกครื้น จนมีชื่อเสียงในปัจจุบัน
หรือว่าบวรเกือบ 100ปีแล้วครับแม่จ๋า
สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานประเพณีในครั้งนี้คือ
เกือบ 100ปีแล้วหนึ่งเดียวในประเทศไทยซึ่งวันนี้มีการถ่ายทอดสด
1. เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีการตำแป้งขนมจีนโบราณของวัดพะเนียงแตก
นะ ไปทั่วโลกนะมีการถ่ายทอดสดทั่วโลก
ให้อยู่คู่กับตำบลมาบแคตลอดไป
สื่อสารมวลชนออนไลน์นะครับวันนี้เดินทางกันมาหนาแน่นเลยทีเดียว
2. เพื่อผูกจิตสำนึกให้คนในท้องถิ่นตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญ
ว่าท่านจะไปสมัคร
ของภูมิปัญญาท้องถิ่น
แข่งขันกินขนมจีนเรียนเชิญได้
3. ให้คนในท้องถิ่นเกิดความรัก
ที่ เวทีตำแป้งขนมจีนโบราณหรือ
สามัคคีและมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆในตำบล
จะมาจุดธูปเทียนแผ่นทองที่
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านจิรวัฒน์สะสมทรัพย์
หน้าหลวงพ่อทาเพื่อเป็นการถวายบูชาแด่หลวงพ่อทา สำหรับธูปเทียนทองนั้น
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม
ได้ธูป3 ดอก
ได้ให้เกียรติกล่าวเปิดโครงการสืบสานประเพณีการตำแป้งขนมจีนโบราณประจำปี 2567 ต่อไป
นะ เร็วได้นะ ว่า วันนี้ คณะกรรมการของทางวัดนั้นได้จัดเตรียมแผ่น ทองคำเปลวไว้
คุณท่าน
สำรองใส่ในถาดทอง
นายกเทศบาลมาบแคนะครับ
บริเวณตามจุดต่างๆหลายจุดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเราใส่แค่ 5แผ่นพอนะครับถ้าไม่พอเราจะมีสำรองเพิ่มเติมไว้ให้
ท่านดร. กิจวิชัยชัยพรสิรินายอำเภอเมือง นครปฐมนะครับท่าน สจ. อภินพวิภากูลสมาชิกสภาจังหวัดท่านสจ.
ถาดทองข้างหน้า รูปเหมือนหลวงพ่อทาหลวงพ่อหลวงปู่สุข
ธีรเดชชัช
หลวงพ่อยงอดีตบุรพาจารย์ครูบาอาจารย์
วานกิจกุลนะครับสมาชิกสภาจังหวัด ท่านพันตำรวจเอกยงฤทธิ์สุขผล
ของวัดกำแพงแตกนะครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจ
ซึ่งปีนี้เราจัดงานกันในช่วงเทศกาลกลางเดือนสี่นะครับช่วงข้างขึ้นกลางเดือนสี่
สามกระบือเผือกนะครับท่านกำนันกิติวีสงวนสัตย์ ท่านผู้นำท้องถิ่นท้องที่
ปีนี้เราถือฤกษ์
ตลอดจน
จากดีในวันศุกร์
พี่น้องชาวตำบลมาบแคที่เคารพรักทุกท่านครับ
กลางเดือนที่ 15 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 21 มีนาคมรวมกัน
เป็นอีก หนึ่งวันนะครับที่เรามา
7 วัน 7 คืนเพราะฉะนั้นท่านใดนะที่จะมาถวายพระป่าหลวงพ่อทา
ร่วมสนุกกัน ร่วมบุญกัน และร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่
เพื่อน้อมรำลึกกตัญญูต่อองค์หลวงพ่อทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์
อยู่คู่กับตำบลมาบแคมากว่า 100 ปีแล้วนะครับ
นะครับก็มาทำบุญถวายพระป่ากันได้ที่หน้ามณฑปของหลวงพ่อทาซึ่งพระป่าของหลวงพ่อทาปีนี้ทางวัดได้จัดทำเหรียญ
ถ้า มองเผินๆโดยคนนอกที่มองไม่รู้เนี่ยก็จะมองว่าก็ตำขนมจีนไม่เห็นจะมีอะไร
เจ้าสัว
แต่ถ้าเรามองลึกๆลงไปจริงๆเนี่ยผมต้องขอชื่นชม
รุ่นทอง ก้อน รุ่นแรก ท่านเป็นที่ระลึกในโอกาสที่วัดกำแพงแตกมีอายุครบรอบ
วิสัยทัศน์ของบรรพบุรุษเรานะครับที่ เริ่มวัฒนธรรมการตำขนมจีนให้กับตำบลมาบแค
232 ปี 232 ปีแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋า
สังเกตไหมครับว่าครกใหญ่
เราทำบุญประเพณีกันมา
ใช้คนหลายคนมาช่วยกัน
100 กว่าปีแล้วนะตั้งแต่หลวงพ่อทาละสังขารไปนะครับซึ่งในอดีตนั้นถือได้ว่าหลวงพ่อทาก็เคยจัดงานบุญประเพณีไหว้ครูบูรพาจารย์อย่างนี้แหละ
ส่วนอุปกรณ์ไม้ไผ่ที่ใช้ มาตำเนี่ย ก็แตกต่างจากที่อื่นเราใช้ไม้ยาว ผมเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมีเหตุผลหมดนะครับการใช้ครกใหญ่เนี่ยให้คนหลายๆคนมา
แต่สมัยหลวงปู่หลวงพ่อทายังมีชีวิตอยู่
ร่วมกันเนี่ย คือบรรพบุรุษเราอยากให้พวกเราเนี่ย
ก็ทำบุญกันทุกครั้งในช่วงเทศกาลกลางเดือนสี่
รักแล้วก็สามัคคีกันทำอะไรก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ส่วนหลวงปู่หลวงพ่อทาละสังขารไปแล้ว
ส่วนไม้ที่ยาวเนี่ย
ลูกหาที่เป็นเจ้าวาดในรุ่นต่อรุ่นสืบสานต่อยอดก็ได้มีโอกาสรักษาประเพณี
ผมเชื่อว่าเพราะเมืองไทยอากาศร้อนนะครับ ถ้าเราไปใช้ไม้สั้นๆตำเนี่ยหนึ่งอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับสองเหงื่อเราอาจจะหยดลงไปในครกได้นะครับเพราะครกมันใหญ่
3
ก็ทุกอย่างถูก
5แล้ว
คิดค้นอันนี้โดยบรรพบุรุษเรากว่า100 ปีแล้วนะครับต้องขอชื่นชมกับ
เอา48เลย
วิสัยทัศน์
เอา 49
แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตของบรรพบุรุษเราจริงๆนะครับแล้วเราเองในฐานะ
ลองกันไหมนะ มาเป็นที่ระลึกระลึกถึง ที่วัดแตกกันซะก่อน
ลูกหลานตำบลมาบแคเนี่ย
ได้เทวดา
ควรที่จะดำรงไว้แล้วก็สืบสานวัฒนธรรมการตำขนมจีนแบบโบราณซึ่ง
นะ
วันนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ
ขอให้ซื้อง่ายขายคล่องขายดีมีแต่กำไรนะ
แล้วก็ขนมจีนน้ำยาของมาบแคเนี่ย ต้องถือว่าขึ้นชื่อมากที่สุดในจังหวัดนครปฐมนะครับ
ที่
ไม่ว่าจะเป็นขนมจีนน้ำยาแกงไก่ก็ดีอันนี้แสดงให้เห็นว่า ใน ตำบลของเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งอาหารนอกจากเราทำถวายพระแล้วเรายังแจกจ่ายกับพี่น้องที่อยู่ตำบลข้างเคียงด้วยนะครับนั่นคือน้ำใจของ
เจ้าภาพ
คนที่
ถึงแล้วเช่นเดียวกัน
บรรพบุรุษเราในยุคอดีตนะครับเราในฐานะลูกหลานเนี่ยผมอยากให้เราเนี่ยสืบสานสิ่งต่างๆที่ดีวันนี้นะครับความรักความสามัคคีเกิดขึ้นที่ใด ที่นั่นย่อมมีพลังที่จะทำการสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จได้นะครับก็ต้อง
ดูกันนะ
กราบขอบคุณบรรพบุรุษผมไม่รู้ว่า
ไปทำบุญ ราศีเมษ
ท่านใดเป็นผู้ริเริ่มนะครับแต่ต้อง
บุญถวายพระป่า
ขอขอบคุณจริงๆสำหรับ
เท่าไร โชคกันเด้
วัฒนธรรมที่ดี
อ บุญจะเป็นสำคัญ
ที่ทิ้งไว้ให้เป็นมรดกของลูกของหลานในวันนี้นะครับโดยเฉพาะ
ศาสนาของท่าน บุญอยู่ที่
หลวงพ่อทาแห่งวัดพะเนียงแตก
ใจนี่แหละนะท่านทำบุญเท่าไหร่ท่านบุญนั้นเอา
เป็นเรื่องบังเอิญมากๆนะครับวันที่ผมได้รับเชิญมา
บุญเป็นใหญ่ใจต้องอายนะเพราะฉะนั้น
ในงานตำขนมจีนโบราณเนี่ย ก็กลิ้งในอินเทอร์เน็ต
ทำบุญด้วยใจ ตั้งมั่นศรัทธา
เขาบอกว่า
เกิดจากใจนะเพราะฉะนั้นใจใจเจตนาทำอย่างไร
พระที่นครปฐม จริงๆมี เกจิอาจารย์ที่ศักดิ์สิทธิ์
นะอธิษฐานให้ดีครับ
ค่อนข้างเยอะนะครับ
หลวงพ่อทาศักดิ์สิทธิ์
มากเลยทีเดียวจน
พระเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดพระเนียงแตกเนี่ย
คนต่างจังหวัดเนี่ย อิจฉาคนนครปฐมบอกว่านครปฐมเนี่ยมีเกจิอาจารย์ที่
ท่านได้ ใจเข้ามาในแผ่นดินที่ธรณีสงฆ์แล้วจะสังเกตได้ว่า
มีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่หลายองค์ แต่มีสององค์ที่ประวัติศาสตร์จารึกไว้
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบวัดเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อุโบสถหลวงพ่อทองใน
หนึ่งในสององค์คือ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ
โบสถ์ของวัดพระเนียงแตก
แล้วประวัติศาสตร์ที่จารึกไม่ได้ถูกจารึกโดยประชาชนทั่วไปนะครับ
แล้วก็มา ศิษยานุสรณ์หลวงพ่อทาองค์ใหญ่บริเวณท้ายวัดนี่แหละเรียกว่ามีสถานที่ให้ท่านได้ร่วมทำบุญปิดทองไหว้
ถูกจารึกโดยอดีตสมเด็จพระสังฆราชนั่นแสดงว่า หลวงพ่อทาที่พวกเราทุกคนเคารพนับถือเนี่ยเป็น
กัน ตลอดทั้งวัดเลยทีเดียวนะไม่ใช่มีแต่ที่นี่เขามีสถานที่ปิดทองให้ท่านได้เคารพ
ยอดสุดยอดเกจิอาจารย์ของจังหวัดนครปฐมนะครับพวกเราชาวมาบแคเนี่ย
กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ควรจะต้องภูมิใจไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมที่ดีหลวงพ่อทาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น
ทั่วทั้งวัดเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นพระศิวลีพระสังฆจาย
ศูนย์รวมจิตใจของพวกเราชาวมาบแคทุกคนเนี่ยก็ควรจะ
ท้าวเวสสุวรรณโน พระหมอชีวกกุมารพัฒน์
ดำรงไว้รักษาไว้อย่างดีที่สุดนะครับก็
ไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศ ไปลองทำบุญปิดทองกันชอบอย่างไรก็ไปปิดทองขอพรหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปิดทองพระประจำวันเกิดจะถวายสังฆทานตักบาตรก็ตามทำบุญทอดพระป่า
ขอบคุณท่าน ผู้นำ ท้องถิ่นท้องที่ในตำบลมาบแค ขอขอบคุณผู้สนับสนุน ให้เกิดงาน ที่ดีๆอย่างนี้ขึ้นในตำบลมาบแคนะครับก็ผมเองขอเป็นส่วนหนึ่ง
หรือจะสะเดาะเคราะห์บูชาเทียนลอยน้ำ
ที่จะ ช่วยสืบสานและก็ดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมที่ดีแบบนี้
กันได้ คณะที่ ทอง
ต่อไปในวันข้างหน้านะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอ
เสร็จแล้วตอนนี้ขออนุโมทนาบุญ
เปิดสืบสานงานประเพณีการตำขนมจีนแบบโบราณณวัดพะเนียงแตกประจำปี 2567 ณ บัดนี้ครับ
คณะที่37นะคุณสองคุณนิจพรโพสีและครอบครัวร่วมถวายพระหนึ่งกอง300 บาทคณะที่38ขออนุโมทนาบุญมายังคุณโพสีพร้อมครอบครัว ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายพระป่าหลวงพ่อทาหนึ่งกอง300 บาทคณะที่